วัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอาชีวศึกษา
ค่ะ
และตำแหน่งท่านเยอะมากตำแหน่งสุดท้ายที่ท่านบอกผมนะครับเป็นประธานยุติธรรมชุมชน ประจำศาลตลิ่งชันกระทรวงยุติธรรมวันนี้ท่านให้เป็นเกียรตินะครับ มาร่วมตัดสินกระทงเมื่อภาคบ่ายแล้วก็ได้ผู้ที่ชนะเลิศจากการส่งกระทงเข้าประกวดในเทศกาลปีนี้นะครับขออนุญาตให้ท่านได้มีโอกาสกล่าวกับผู้ที่มาร่วมงานด้วยและก็กล่าวและก็มอบของที่ระลึกและเงินรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศตามลำดับต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ท่านกล่าวก่อนนะคะท่านกล่าวก่อนว่าที่มาที่ไปนะคะเห็นกระทงสวยงามมากๆเลยค่ะอย่างชนะเลิศท่านมีเกณฑ์หรือว่าท่านหนักอกหนักใจไหมคะในการ ตัดสินในครั้งนี้เพราะว่ารู้สึกว่าผลงานเนี้ยสวยงามมากเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ท่านสส.